สวัสดีค่ะ
นี่ FC ขาประจำ
เชิญได้ที่ตลาดทุ่งนาทองนะคะทุกปีค่ะตลอดค่ะ
ทุกปี ทุกปี แมนตลอด
และตลอดไปค่ะ
อุ้ยขอบคุณหลายๆโอ้ยบูโน่เราเบื่อตลาดทุ่งนาทองแล้วเว้าแลน
บูโน่ประมาณนั้นบอกคะ โอ้ยแล้วจะเบื่อเห็นอย่างคะ
เว้าแลน
แม่ค้ามีแต่ผู้สวยๆ
แมนบุญเดียว
อยู่ตลาดทุ่งนาทองน่ะ
สุดยอดเลยแม่ค้าอยู่นี่ค่ะ
จ้า คิดฮอดบูโน่เนาะ
<laughs> บ่คิดฮอดพี่จิ๋วบ่
พี่ติวก็คิดฮอดอยู่แต่ว่าบูโน่แล้วมาแล้วตลกดีเด้แล้วรูปหล่อ
แมนบ่
จ้า
เดี๋ยวบูโน่ก็มาปีหน้า
แล้วรูปหล่อแล้วเว้าดีเด้จ้า
มา แมนบ่
จ้า
FC ไผนี่
FC แม่ติวนั่นล่ะ
<laughs> กับ
สวยเด้ค่ะ สวยก็อันอยู่ในอันนั้น
แมนบ่
เป็นสาวกว่าบักคักเลย
ขอบอันนี้พี่จิ๋ว
คอยได้หอมแก้มผัวเจ้าอยู่เด้อมื้อน่ะ
เตี้ย
เมน
เนลาคอยมื้อนี้คอยถึงมากะจิก
เพราะว่าแล้วไปเจ้าพาเจ้าไปเสริมสวยมาสั่น
แมน
นั่นเห็นบอกก็ถือบอก็ติดตามเจ้าตลอดจะได้หาผัวเจ้าดูหลาย
แมนถูกต้อง จ้าขอบคุณหลายๆ
ไอ้ปูโน่เลยไอ้ปูโน่ไปใส่
อันแล้วกลับแล้ว
โอ้แล้วกลับแล้ว
เอาแล้วกลับใส่
คอยก็ไล่แล้วหนีแล้วเนาะมาหอมแก้มเจ้าอ่ะ
โอ้
ห่วย
ยมีผัวโทษแล้วบอกสิไปง้อแล้ว
<laughs> สวัสดีค่ะ
บอกว่า
พี่ติ๋ว
เอา
แสดงว่าพี่อ้อนบ่ได้เบิ่ง
นี่เป็นแฟนคลับไง
นี่ เจอทุกมุมที่ตลาดทุ่งนาทองสุดยอดเลยขอบคุณหลายๆจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อ
จำนาแล้วได้ไง จ้า กดตลอดค่ะหนูเบิ่งตลอดเนี่ย
ขอบคุณค่ะขายดีขายดีวันนี้เรามาตลาดทุ่งนาทองดูสิของกินเยอะมากตลาดนี้นะคะไปเราจะพาเดิน ไปดูเรื่อยๆอันนี้เป็นโซนเห็ด แตงโมไร้เม็ดนะคะ มุเจ้ามาจะใส่มุเจ้าคือมาสะกุ้งเล่น
อาเจ้คะ
โลเท่าไหร่คะ
2 โล 50ค่ะเอ้ย 200ถ้วน
นี่ละ รุ่นนี้ละ บ่อันนี้กุ้งสดมาจากบ่อปะจ้ะ
ค่ะ แม่นค่ะจากบ่อค่ะ
สดเต้งดงเด้งดงเด้งเลยจ้า
รับไหมคะ
ผู้ใดเสียเอาผู้ใดเสียเอานี่ค่ะ เบิ้งแน่แม่ค้าจับจูดจ้ะเอาไปขั้นสมมาสั้นพัก
เมนไปขั้นส่ง
เอาไปขั้นส้มแล้วก็สิไปกัดก็สิกดไล่ให้ตัว
ยังนี่ โ
อันนี้ก็ใช่
แฟนคลับ
อเค
ผัวจะไปก่อนเมื่อก่อน
เป็น 40
ไปผัวเจ้าล้อรอแล้วก็เห็นแล้วรออีดี
เป็น 9
โอ้ยเจ้าแฟนคลับคอยหรือแฟนคลับบูโน่เดี๋ยวนี้
ผัวสะอ่อน บัวไปแฟนคลับเจ้าทั้งสองคนนั่น
ไม่
1 2 3 4 5 6 7 8
แหละติดตามเจ้าเบิดตลอดนั่นแหละ
คอยไล่แล้วหนีแล้ว
9 นี่ค่ะคุณพี่ 900 900
แล้วนอกใจคอย อันนี้ก็ผักบุ้งขั้นจองเยอะแยะไปหมดเลย อุ้ยอันนี้ผักยังจ้า
ผักกาดหญ้ากาดหญ้า
เขาเอิ้นผักยัง กิน
กับ
เอามาซื้อกันนะผักกาดหญ้าวาซานอหย่างก็
ซุปหน่อไม้ คุณคุณนาย
ละไมเนาะ
แป ดเออทักบอก
ละไม ละไม
มาคนเดียวเหรอคะ สวัสดี
สวัสดีค่ะเอาผู้ใดอยากออกกล้อง
สวัสดีค่ะคนสว่ย
นั นแฟนคลับน่ารักมากที่ทุ่งนาทองนี่ละมุด
มาคนเดียวเหรอคะ
ลองกองเนาะ ส้ม อันนี้ก็เป็นหอย
หอยลาย
ลายเนาะหอยบ่ลายเด้ออย่าว่าเด้อ <laughs>
มาน้ำไผ่ทำไม
เออบุโน่บ่ทันได้มาจ้ะกลับไปแล้ว ที่นี่คือตลาดทุ่งนาทองของสดมากนะคะ มี พืชผักผลไม้เยอะแยะไปหมดเลย ลองมาเดินตลาดทุ่งนาทองดูกันนะคะ มีข้าวม่งข้าวเม่ามีหมดเลยทุกอย่าง ดูผักถ้าไม่เชื่อสดทุกอย่าง สวัสดีค่ะขายดีๆเด้อ
สามีคือบ่มานะมื้อเนี่ย
กลับแล้ว
จ้า
ปีหน้าพ่อไหมพ่อกันไหม เจอแฟนคลับน่ารักน่ารักทุกคนนะคะเนาะ
สวยอร่อยนะคะ
ทับทิมกรอบๆค่ะ ทับทิมกรอบรสช่องนะคะ ทุกคน นี่ก็คือดักแด้ <laughs> ดักแด้กองละ20มันบ่ยาย
ค่ะ
เบิ่งดักแด้พี่น้อง ผู้ใดกินเป็นผู้ใดมักเนาะเอาไปทอดเนาะใส่รสดีแม็กกี้ก็ว่ากันไปนะคะอู้สะอ่อนสะอ่อนหมากมะละ
ค่ะ
ของฝรั่งว่าใหญ่แล้วของไทยใหญ่กว่า <laughs> มะระอย่าคิดเยอะ <laughs> นี่ค่ะ ผักสดๆทั้งนั้นเลยที่นี่ อันนี้ใครชอบมะเขือยาวก็มีทุกไซส์นะคะ อันนี้ก็มีหนังควายนะคะ นาตาลีชอบมากเกียงกับขี้เหล็ก หนังควาย ใบยะนาง เอ็นแก้ว หนังควายต้มนะคะ นี่เยอะแยะไปหมดเลย ขนมก็มี ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ จ้า
ตัวจริงเรางามก็แน่น
ตัวจริงงามกว่าใน
งามกว่า
คลิปบ่ ป้าดเว้าไม่ดูตัวจริงงาม ตัวจริงงามกว่าในคลิปเป็นบ่
แม่นครับ
โอ้ยขอบคุณ โอ้ย มาเมื่อเห็น
งามอีหลี
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป อันนี้เป็นสมุนไพรหมากขามป้อมหมากส้มมอแม่นบ่
จ้า
เอ้ยแม่ค้าก็สวยพุ่นน่ะเอออ่ะ
จังค่อยขี่ไป
ใครอยากจะได้อะไรนะคะ ก็ทุ่งนาทองเลยค่ะมะเขือ เรียกมะเขืออะไรเนี่ย
เกือบ
มะเขือตอแหลเตี่ย ชะอมสดๆนะคะ นี่
อืมมีทุกอย่างผักกระแยงก็มีนี่เห็นไหม
ผักกระแยงก็มีว่าสันโพน
ผักกระแยงบ้าน
เด้อพี่น้องมาเลยตลาดทุ่งนาทองเด้อจ้ากลับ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 เดี๋ยวไม่มีรถไม่มีที่ใส่ ของมันเยอะอดใจไม่ไหว นะคะ แมงอู้คิดถึงนาตาลี่จังแมงจิ้งหรีด แมงสะด้งสะดิ้ง
อ่ะสวัสดีค่ะโอ้ฉันไม่ได้เนาะ
สวัสดีไปและเด้อเมียหน่อยบุโน
จ้า
นี่ล่ะเหตุผลทำไม
นี่แหละเมียน้อยแล้วนี่แหละของแท้
ไม่พาผัวมารอบนี้ เพราะว่าเอาไปส่งแล้วญาติแม่ค้าเอาไป ว้า
บอกแล้วกินหวานแล้วเด้อ
จ้าเดี๋ยวบอกให้เด้อค่ะ
แล้วจำคนไหนดอก
จ้าจ้า
มาจับมือแล้วพวกนี้
มาสิ2 เดือนแล้วจ้ะอีแม่เดี๋ยวจะกลับแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่มีนา
แล้วมาบอก
มาไปส่งไว้แล้วย่านแม่ค้าเพิ่นเอา
ว่าจังไหนรอเนาะ
เข้ามาตลาดย้ำใด
ใช่แฟนเรารอ รอเขาแฟนนั่งบี
เว้าเล่นเด้อจ้าเด้อ
จ้าร อเขาแฟนนั่งบี
เวิร์ดรอกับแฟนนางบี
ขับเล่าแหม่เบิ้งประจำ
คักเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ ภาคไหนก่อน
ก็ขายล้อหล่อ
คนขายหล่อที่สุดในทุ่งนาทองคนนี้เลย
ฮะ อะไรอ่ะประเทศนอกแน่นี่แล้ว
พี่มาไทยพี่เห็นมันเบิ่งแน่นี่
ฝรั่งเลยน่ะ
แม่เราจักเออแปลว่า
กินตำบักหุ่งกินความก็กัน แซ่บทนโทษ กินนานอนไปแซ่บ
เน็ตบ่มาเสียใจ เอาไทยสายบัวแต่งตัวก็ป้า เอาอีกแล้ว
อ้าวพี่จิ๋ว
จ้าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวยมากเลยสวัสดีค่ะ
เสียงประกาศเตือนแบงค์พันปลอมน่าอิ๋วมาเห็นเห็ดค่ะเห็ดยัง
เห็ดตะไคร้เห็ดปวกเห็ดโคน
เห็ดตะไคร้นะคะ
เอาจ้ะ
นายอิ๋วจะเอาไปแกงเดี๋ยวเราจะไปทำคลิปให้ดูนะคะว่าแกงเห็ดตะไคร้ใส่อะไรมั่ง
เอาใส่ให้มัน เนี่ยคนดังนี่เนี่ย
จ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆได้แล้วค่ะโลละ400อันนี้เห็ดตะไคร้นะคะเราจะไปทำคลิปให้ดูเด้อ
คนดังไม่เดียวกัน คนดัง
กลับคุยหยอกเย้าแม่ค้าสนุกสนานนะคะทุกคน น่ารักมากนะคะ
มาละ5 บาท
มาเลยค่ะอุ๊ยอันนี้ก็เป็นแหนมผู้ใดอยากได้แหนมอยากได้แหนมตุ้มแหนมเนื้อ นะคะคุณยายขายอยู่ตรงนี้ละค่ะมานะคะ
เนื้อแดดเดียว เนื้อแดดเดียวก็มีนะ
มีทุกอย่างค่ะโคโยตี้ก็มีอยู่แถวนี้นะคะแต่พอไปถึงบ้านโคโยตี้เหนื่อย <laughs> โคโยตี้หลับตอนนี้โคโยตี้ตื่นพอไปถึงบ้านปุ๊บโคโยตี้คอหักจ้ะ